หมีแพนด้านี่เขาว่าน่ารักนะ แต่ว่าพอมาเป็นการ์ดยูกิโอปุ๊บทำไมมันดูโหดจังวะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ ผมจะเอามอนสเตอร์ที่เป็นแพนด้ามาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับแพนด้าก็ถือว่าเป็นสัตว์ตัวหนึ่งนะครับที่มีภาพจำง่ายๆนะครับก็คือเป็นสัตว์ที่มี2สีสีขาวสีดำตาคล้ำๆอะไรเงี้ยพอดีแบบสงสัยไงว่าแบบถ้าเป็นมอนสเตอร์ยูกิโออย่างเงี้ยถ้ามีพวกแพนด้ามันจะมีเป็นพวกแพนด้าอะไรบ้างนะครับก็เลยลองไป search ดู search ง่ายๆเลยนะด้วยคำว่าแพนด้าครับพอ search ด้วยคำว่าแพนด้าก็เจอมอนสเตอร์ทั้งหมด 8 ตัวครับผมซึ่งจะมีเป็นมอนสเตอร์ที่ดูก็รู้เลยว่ามันเป็นแพนด้านะครับแต่ว่าเหมือนจะมีมอนสเตอร์บางตัวนะครับที่ชื่อแพนด้าอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวของมันไม่ใช่หมีแพนด้านะครับอันนั้นเป็นอาจจะเป็นชื่อเฉพาะของมันอีกทีนึงนะครับวันนี้ผมขอคัดมาคุยเฉพาะตัวที่เป็นหมีแพนด้ากันแล้วกันหรืออาจจะไม่ใช่หมีโดยตรงอะไรเงี้ยแต่ว่าดูมีความเป็นสัตว์ป่านะครับสมกับที่เป็นแพนด้า <laughs> อย่างนี้นะด้วยมาตรฐานนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าพอคัดเป็นมอนสเตอร์ที่มีความเป็นหมีแพนด้าหรือเป็นสัตว์ป่าที่มีความคล้ายแพนด้าก็จะได้มา 8 ตัวนะครับเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังกันว่ามีแพนด้าอะไรบ้างระหว่างที่ผมพูดอยู่นี้ท่านผู้ชมก็อาจจะลองจินตนาการดูก็ได้ว่ามอนสเตอร์แพนด้าที่ท่านผู้ชมรู้จักนั้นนะมันมีตัวอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะปรากฏตัวขึ้นมาใน 8 ตัวนี้หรือไม่นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่านะว่าจะมีแพนด้าอะไรบ้างเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมตัวนี้มันมีชื่อว่า Wrecker Panda ครับ Wrecker Panda เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 2 พลังโจมตี 800 ป้องกัน 800 ครับ ซึ่งการ์ดใบนี้อาจจะไม่ใช่แพนด้าโดยตรงนะครับ หนักไปทางแรคคูนทานุกิอะไรอย่างนี้มากกว่านะแต่ว่าชื่อมีแพนด้านะครับ อย่างที่บอกไปนะ มีความเป็นสัตว์ป่าด้วยก็เลยเอามาใส่ไว้ในคลิปนี้นะครับ การ์ดใบนี้นะครับก็เป็นมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีไม่เยอะเลยครับผมแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่สามารถอัพพลังโจมตีของมันได้ครับเอฟเฟกต์ของ Wrecker Panda จะมี 2 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือใน Standby Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเราสามารถจ่าย Life Point เพื่อให้เอฟเฟกต์ทำงานได้นะครับเอฟเฟกต์นั้นก็คือเราสามารถส่งการ์ดใบบนสุดจาก deck ของเราลงสุสานไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าการ์ดที่เราส่งไปนั้นเป็นการ์ดมอนสเตอร์นะครับพลังโจมตีและพลังป้องกันของตัว Wrecker Panda จะเพิ่มขึ้น 200 point ตามเลเวลของมอนสเตอร์ที่ถูกส่งไปครับเอาง่ายๆถ้าเราส่ง Blue Eye ลงไปอย่างเงี้ยพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้น 1,600 แบบหนอๆเลยนะส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของตัว Wrecker Panda นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายส่งลงสุสานไป เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เลเวลต่ำที่สุดในสุสานของเรา 1 ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับตัวต่อไปนะครับผม Entermate Ra Panda ครับ Entermate Ra Panda เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 3 พลังโจมตี 800 ป้องกัน 800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นมอนสเตอร์ Pendulum นะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ Pendulum ของมันด้วย แต่ก่อนอื่นพูดถึง Pendulum Scale ของมันนะครับ Pendulum Scale ของเจ้าราแพนด้านี้มีอยู่ 3 ครับผมเอฟเฟกต์ Pendulum นะครับก็คือ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเรา เราสามารถที่จะเพิ่ม scale Pendulum ของมันได้ 1 อันครับผมเพิ่มได้มากสุดถึง 12 เลยนะ ส่วนเอฟเฟกต์การ์ดหลักของมันนะครับก็คือตัวของ Entermate Ra Panda นะครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ Pendulum ของเราตกเป็นเป้าหมายของการโจมตี เราสามารถทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลได้ครับแต่ว่าเอฟเฟกต์นี้ของตัว Entermate Ra Panda นะครับจะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับลืมพูดไปเมื่อกี้นะครับเนื่องจากชื่อของมันขึ้นชื่อว่า Entermate นะครับก็เป็นมอนสเตอร์ที่เรียกว่าอยู่ในซีรีส์ของ Entermate อีกทีหนึ่งนะแต่อย่างที่บอกไปนะครับผม search คำว่า Panda แล้วเจอมันก็เลยเอามาคุยให้ฟังกันด้วยประการฉะนี้นะครับแพนด้าตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้ก็มีชื่อว่าแพนด้าโมโหร้ายครับผมแพนด้าโมโหร้ายเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 3 พลังโจมตี 800 ป้องกัน 600 ครับแม่โมโหร้ายแต่พลังโจมตีไม่เยอะเลยนะครับผมแต่ว่าตัวของแพนด้าโมโหร้ายตัวนี้นะครับมันสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ตามจำนวนมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวละ 500 เลยครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่แล้วพลังโจมตีของมันมากกว่าพลังป้องกันของมอนสเตอร์ตัวนั้นก็ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเลยครับถือว่าเอฟเฟกต์โหดเอาเรื่องเลยนะครับเพราะว่าการที่มันเพิ่มพลังโจมตีได้ต่อจำนวนมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวละ 500 ใช่ไหมตีง่ายๆว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์สัก 4 ตัวอย่างเงี้ยพลังโจมตีของไอ้หมอนี่ก็กลายเป็น 2,800 ซะอย่างนั้นเลยนะครับผมแถมยังโจมตีทะลุ defense ได้อีกนะถ้าใช้ดีๆก็ถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่น่ากลัวนะครับแพนด้าตัวต่อไปนะครับผม Jabbian Panda ครับ Jabbian Panda นะครับชื่อภาษาอังกฤษของมันคือ Jabbing Panda นะครับหมายความว่าเป็นแพนด้าที่ถนัดเรื่องของการใช้หมัดแยบอย่างนี้เหรอนะครับผมไอตัวนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่านักรบสัตว์เลเวล 3 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่1นะครับก็คือถ้าเกิดว่าในสนามของเรานั้นมีมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์อยู่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาแบบพิเศษได้เลยครับโดยที่ว่าการอัญเชิญแบบพิเศษนี้ของตัว Jabbian Panda นะครับมันจะสามารถทำได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์นั้นก็คือถ้าเกิดว่า Jabbian Panda ถูกส่งลงไปสุสานจากบน field นะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา 1 ตัว แล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 point ครับตัวต่อไปนะครับผม Killer Panda ครับ Killer Panda เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 4 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,000 ครับ ตัวนี้ไม่ใช่มอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์นะครับ มันก็จะมี text card เขียนไว้แค่ว่ามันถือกระบอกไม้ไผ่อันใหญ่เบ้อเริ่มไว้กับตัวนะครับ แล้วก็เป็นมอนสเตอร์ที่มีนิสัยดุร้ายมากๆเลยนะ คือเท่าที่เล่ามาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าแพนด้าแต่ละตัวนี่คือแบบมันโหดมากนะ ทั้งที่ภาพจำของพวกเราก็อาจจะนึกถึงว่าแพนด้ามันไม่ได้แบบว่ามีความดุร้ายอะไร นอนกินใบไผ่ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีภาพจำประมาณนั้นแต่ว่ามอนสเตอร์ที่โผล่มาในคลิปนี้คือแบบโอ้โหถือกระบอกไม้ไผ่บ้างนะครับผมใช้หมัดแย็บในการโจมตีบ้างนะครับมีการโมโหร้ายบ้างอย่างเงี้ยถือว่ามีความหลากหลายแล้วก็หักล้างภาพแพนด้าผู้น่ารักที่เราเคยจำได้ไปได้พอสมควรเลยตัวต่อไปนะครับผม Treasure Panda ครับ Treasure Panda เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 4 พลังโจมตี 1,100 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือเราสามารถที่จะเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักได้ 1-3 ใบนะครับจากสุสาน remove ออกจากเกมในสภาพคว่ำหน้า แล้วทีนี้เนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ธรรมดาที่มีเลเวลเท่ากับจำนวนการ์ดที่เรา remove ไปจากใน deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับผมก็เอาง่ายๆ สมมติว่าเรา remove การ์ดเวทมนต์กับดัก 2 ใบออกไปในสภาพคว่ำหน้าอย่างที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมเราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ธรรมดาที่มีเลเวล2 1 ตัวจากใน deck ลงมาแบบพิเศษได้เลยครับ ตัวต่อไปนะครับผมเป็น Panda Borg ครับ Panda Borg เป็น Monster Effect ธาตุน้ำเผ่า Psychic เลเวล 4 พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 1,400 ครับ คราวนี้ก็มาเป็นแนวๆแบบแพนด้าที่เป็นหุ่นยนต์ที่เป็นเครื่องจักรอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่าเป็นเผ่า Psychic นะครับผมใช้พลังจิตอะไรอย่างงี้ ตัวของ Panda Borg นะครับมันเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายและถูกส่งลงไปสุสานเราสามารถจ่าย Life Point 800 หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่า Psychic เลเวล 4 จากใน deck 1 ตัวลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับผมตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วหมอนี่มีชื่อว่า Panda ปรี๊ดแตกครับผม Panda ปรี๊ดแตกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 4 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 800 ครับตัวของ Panda ปรี๊ดแตกอันนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ของเรา แล้วมีมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่อยู่บน field ถูกทำลายไปเนี่ยการ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 point ครับตอนแรกนึกว่าเอ้ยมันเพิ่ม 500 แต่ว่าคิดไปคิดมามันเพิ่มทั้งในกรณีที่ของอีกฝ่ายด้วยของเราด้วยแน่ๆเลยเพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่าการ์ดบน field ของเราอะไรอย่างงี้นะถ้าเกิดว่ามันสามารถทำลายเผ่าสัตว์ป่าของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างเงี้ยพลังโจมตีของไอตัวแพนด้าปรี๊ดแตกอันนี้ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เขียนไว้ว่าจำกัดเพิ่มที่เท่าไหร่นะก็ตีไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆพลังโจมตีของไอตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเช่นกันถ้าเทียบกับไอตัวแพนด้าโมโหร้ายแล้วเนี่ยแพนด้าโมโหร้ายถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากจำนวนมอนสเตอร์ที่เป็นไปได้ของอีกฝ่ายหนึ่งรวมแบบ Extra Zone อะไรเงี้ยก็อาจจะสัก 6 ใบใช่ไหมพลังโจมตีก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้สัก 3,000 แต่ว่าถ้าเป็นไอตัวแพนด้าปรี๊ดแตกอันนี้ถ้ามันตีไปเรื่อยๆสมมติสัก 10 ตัวอย่างเงี้ยพลังโจมตีของมันก็เพิ่มขึ้นได้ 5,000 เลยทีเดียวนะถือว่ามีเอฟเฟกที่ดีกันคนละแบบละกันเนาะอย่างไอตัวแพนด้าปรี๊ดแตกเนี่ยมันไม่โจมตีทะลุ defense ครับแต่ว่าไอแพนด้าที่เป็นโมโหร้ายมันโจมตีทะลุ defense ได้นะครับผมก็ชอบแพนด้าตัวฉุนเฉียวตัวไหนก็สามารถเอาเข้ามาใส่ใน deck ไว้ได้นะครับโอเคสำหรับมอนสเตอร์ที่เป็นแพนด้านะครับผมก็เล่าให้ฟังไปแล้วมี 8 ตัวตามนั้นเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีตัวอื่นที่ออกเป็นแนวหมีแพนด้านะครับที่เป็นการ์ดทางการนะท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์เสริมกันเข้ามาได้เลยที่ผมหาเจอก็มี8ตัวนี้เท่านั้นเลยนะซึ่งแต่ละตัวก็อย่างที่บอกไปนะครับผมมันลบภาพแพนด้าน่ารักน่ารักที่เคยจำได้ไว้นะครับกลายเป็นแพนด้าแบบหลอนๆบ้างแพนด้าที่แบบน่ากลัวน่าโมโหร้ายบ้างก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ